รถยกอยู่ไหนครับ
ใส่เลโก้
ปืดมันยกไหม
ไหน
มันยก
อยู่ไหน
อืม
โอ้โฮยกเสาขึ้นแล้วนั่นน่ะ
อยู่ไหนใช่เหรอ
เห็นไหมลูก
มันยก
ใช่หรือเปล่า
มันยก
อืม
ยกเหรอ
ยก
ไปไปวิ่งไปหาป๊าป๊าเร็ว ไปไปหาป๊าป๊าเร็ว ตื่นหรือยัง ตื่นหรือยังครับ ฮะ ตื่นหรือยังครับ ดูรถยกเหรอ ไหน
มันยก
อืม อืม ยืนดูลูก ยืนดู อืม
เมาขีดตายอยู่
เออ
เออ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 
ไปด้วยหาโกโก้ด้วย
เออ ไปไปหาโกโก้เร็ว
ไป
เฮ้ย
นั่น ไปเร็วๆ
ก็
พูดไปหาโกโก้ไปโอ้ย
ไปไปหาโกโก้ อาบแดดนี่